ภาพได้นะ100,000 บาทโอกาสได้สร้างวัดและปฏิสังขรณ์บูรณะ กุฏิที่ถูกไฟไหม้ครับพี่น้องครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับ ตัวแทนกองทุนสนับสนุนเพื่อแฟนมวยครับกราบขอบคุณมากครับเชิญชมมวยคู่ต่อไปครับเชิญฮะ
ครับก็คู่ต่อไปนี้ครับเป็นการชกระหว่างมุมแดง แดนพิชิตเอกบาง
เอามอบคนละพวงไปเลย นี่ละคู่สำคัญสำคัญอย่างนี้ บันทึกภาพนิดนึงหันหน้ามาตรงนี้ครับ แม่เกษมเดินสายนี่ เวลาถ่ายรูปนี่ ตั้งใจเหมือนเอาไม้แหย่งูเลยนะระมัดระวังหน้าด้วยนะกลัวภาพออกมาไม่สวยนะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
มุมแดงครับไกรทอง ศิษย์วัดแหลมพื้นที่นะครับ น้ำเงินเป็นกลาโหมไกรทองไม่มีคู่ชกเลยครับนอกจากเป็นกลาโหมกระทรวงวัฒนะอะไรเนี่ยก็จะชกได้นะหมดนะฮะหมดตัวชก หมดคือว่ามาต่อยกลาโหมแล้วเนี่ย
วันนี้
ต่อไปก็ต่อยกระทรวงวัฒนะ เลยคู่ ถามดูเลยเนี่ยมวยจะหมดแล้วยัง
เหลืออีกคู่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เหลืออีกคู่หนึ่ง
ขุนศึกอพิมลศรีกับโดนเป๋ศิษย์สามพยัคฆ์
โอ้ย ท่านผู้ชมครับ มวยเหลืออีกคู่หนึ่ง มวยยิ่งน้อยความหมายยิ่งมาก มากตรงที่ว่าเข้าตัวถูก ไม่ต้องบ่นครับ แต่ถ้าเข้าตัวผิด มันจะตามลำบากครับเพราะมวยมันจะหมดแล้ว เข้าตัวให้ถูกเข้าไว้ครับพี่น้องครับ เข้าตัวให้ถูกเข้าไว้นะ เข้าตัวถูกสนุกทั้งครอบครัว เข้าตัวผิดมันก็เกี่ยวกับครอบครัวเหมือนเดิมนะผลกระทบ
นะครับช่วงนี้ก็ เป็นมวยคู่ที่แฟนมันติดตามครับ อย่าลืมนะครับจบจากวัด แหลมใต้ครั้งนี้นะครับวันที่28ไปถึงวันที่1นะครับรวม5คืนครับวัดล่างนะครับขอใครครับวัดบนคงคารามครับนะวันนั้นก็จัดโดยกำนันตุ้มนะครับ ท่าทองนะครับ5คืนด้วยกันก็ขอฝากแฟนมวยครับไปให้กำลังใจด้วย12ขอไปครับ13และ14กุมภาพันธ์ไปที่ วัดบางบ่อนะครับ2คืนนะครับ3 4 5 6ก็ไปวัดที่พิกุลนะครับนะเอา เพียงเท่านี้ก่อนครับนะตอนนี้ก็ให้โฆษกกิติมศักดิ์ไว้ก่อนครับ
แม่จะให้แทนไปเรื่อยๆ ที่เหนื่อยจะพักพรุ่งนี้มีคิวไปต่อนะครับ เมื่อวันอยู่ศาลพันท้ายนรสิงห์วันนี้อยู่ที่นี่พรุ่งนี้อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ ยกที่หนึ่ง ของเจ้าภาพ ไกรทองครับเปิดบ้านต้อนรับสำหรับผู้มาเยือน
เอายังไงกันแน่ครับเลือกเดี๋ยวพี่สวัสดิ์
ใส่อะไรฮะฟันยางใช่ไหมฮะ
ถ้าใส่อย่าคายนะเว้ยเวลาต่อยอ้าว พี่เลี้ยงอมไปเลยครับกันหายนะพี่เลี้ยงครับ
แล้วแต่
อมไปเลยครับไฟแดงครับอมไว้ก่อนเลยเผื่อเข้าใจ
เราครับเรามาดูมวยคู่นี้นะฮะ เรามาดูซิว่า มวยน้ำหนักใหญ่ๆอย่างนี้ ถ้าพูดแบบบ้านเราก็เรียกว่ารถเมล์ชนกับรถบรรทุก สนุกถึงดีกาแน่นอนครับ เวทีสะเทือน พลเปลเตรียมหามครับ แพทย์สนามเตรียมพร้อม มีสิทธิ์กองอายะได้เหมือนกันครับถ้าโดนเต็มๆนะฮะ
ไม่หลับก็
ดูการถีบแบบตรงๆครับ ถีบแบบมอนยันหลับถีบแบบเคียร์ขวามาที่ไกรทองซ้ายมาที่กลาโหม
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ขยับหลอก อย่ากระพริบตา กำปั้นไม่มีรูโดนไปเต็มๆนี่งานเข้า
ไก่ทองอย่าเพิ่งน็อกนะเว้ยกูอยากดู
อย่านิ่งอย่าเฉยครับ ทีมงานฝ่ายแดงช่วยเชียร์ด้วย นะครับ
มันไม่เจ็บเว้ย
และกลาโหมอยู่ไหนอ่ะเชียร์หรือเปล่าเชียร์หน่อยครับเชียร์หน่อย
เฮ้ย ใจเตะบ้างดิ
ใจเย็นนิด อาวุธหนัก
เตะมันบ้างดิ
ดังสะเทือนครับ วันนี้โปรโมเตอร์ยังอยู่นะครับรางวัลพิเศษยังแจกนะครับถ้วยยังแจกครับ
คิดแล้วทำเลย
ท่านโปรโมเตอร์ท่านผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์ครับ พร้อมด้วยท่าน ประธานยังอยู่ครับสสสิริพงศ์นะครับ
อย่าปล่อยให้เขาคิดก่อนเราก็คิดก่อน
แล้วก็พี่ บางมานบางจูของเรายังอยู่นะ
เราคิดก่อน
ฝากกรรมการด้วยครับ จบคู่ไหนแจกคู่นั้นครับใจเย็นครับขอเสียงเชียร์ด้วยพี่น้อง ฝ่ายแดงนี่ไกรทองศิษย์วัดแหลม
เขี่ยล่างก่อน เขี่ยล่างก่อน
สากลก็ได้ไทยก็ดี
เขี่ยล่าง
ให้ดูดีๆกับลาโหมครับ
นั่นละดีดี
แน่ ทุกสิ่งทุกอย่างประมาททุกอย่างประมาทหมวกกันน็อกใส่ให้เรียบร้อย
ไม่เท่าไหร่
เข็มขัดรัดให้แน่นลูก หลวมนิดหน่อย แม่หมดที่หนึ่งครับอาจารย์ครับ โอ้โหพี่ยุทธ
ครับก็วันนี้ไก่ทองครับเข้ามาเยือนนะฝ่ายน้ำเงิน ไก่ทองแพ้วันนี้สบายมากครับศาลารองต้อนรับอยู่ตลอดเลย 3-4 ศาลาเลยครับ
อ้าวพิยุทธว่าไป
พ รุ่งนี้พ่อจะยังทุนมาก
พี่เบียร์พิยุทธ รับไปเลยครับรับไปครับ ต่อไปเป็นยกที่สองหมดเวลาของพี่เลี้ยงครับ เหลือ28 มกราคม แดงไก่ทองติดวัดแหลมน้ำเงินกล้าล่าโหมศักดิ์ชาตรีครับ แม่อาจารย์สวัสดิ์ตอนนี้เขาบอกว่าโหยหลายคู่ผ่านมา เสียงเฮของท่านคือกำลังใจ ขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษ กล่องดวงใจ ติดลำตัวลูกติดหน้าขาไปกล่องดวงใจยกไปที่หนึ่งโอ้โห อาจารย์เอ้ย ไม่ทำไมถึงตาวิทย์ถึงเพิ่งมาครับขออนุญาตพี่วัดครับ ใกล้ๆแค่ครับใกล้ๆแค่ภาษาเดียวกันครับ อย่าสะดุ้งอย่าสะดุ้ง กองเชียร์อย่านิ่งดิครับ กองเชียร์อย่านิ่งกองเชียร์อย่านิ่ง กองเชียร์ อย่านิ่งครับ กองเชียร์ไก่ทอง กองเชียร์กระหอมเชียร์หน่อยเร็ว มวยเหลืออีกไม่กี่คู่แล้วเร็วเร็วเร็ว แม่กระหอมกินซ้ายเข้ามา ไก่ทองต่อใจต่อไปไก่ทองมันตัว เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย ไก่ทองเดินเข้าหาเอาซ้ายหน้านำเดินขึ้นไปต่อใจต่อขวา กระหอม กระหอมตัดวงใน กระหอม ไก่ทองแข็งแม่กระหอมเบี่ยงลงย้อนลงไป กองเชียร์อย่านิ่งอย่านิ่ง กระหอมจิ้มซ้าย ไก่ทองไปขวาหน้าไม่ถึงโอ้โหยแม่ กระหอม เอาซ้ายลูกนี้ไปซ้ายต่อขวาใกล้ๆลูกทั้งคู่ใกล้ๆลูก กระหอมตีแม่เตะซ้ายลูกตีซ้ายต่อโอ้โหพิยุทธว่าไป
แล้วก็มาช่วยกันสร้าง กุฏิ นะให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ความมันยังรออยู่บนเวทีนะครับและก็รายการมวยต่างๆที่ทางด้านชีวิตประกาศให้รับทราบกัน
ครับผม
ชอบตรงไหนไปตรงไหนก็ไปกัน พูด
ก็28ครับ28 มกราคมถึงวันที่1 กุมภาพันธ์ครับรวม5 คืนนะครับวัดบนคงคารามครับติดกับ ยกที่สามนะยกที่สามไกรทองกลาโหมยกที่สามแล้วนะ กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายยกที่สามนะขอเสียงด้วย กองเชียร์มาโฆษกยุติใช้เสียงครับขอเชียร์หน่อยขอเชียร์หน่อยก่อนเดินทางกลับบ้าน มาแล้ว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 ดังดังหน่อยดังดังหน่อย ไก่ทองยังเดินเข้าหาซ้ายหน้านำกลาโหมต่อยขวา ยับมา ไก่ทองเดินเข้าหาต่อยขวาต่อยเจ้าต่อยขวาโอ้ยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเร็วเร็วเร็ว อย่านิ่งอย่านิ่งฝ่ายแดงอย่านิ่งเชียร์ต่อด้วย อย่านิ่ง ไก่ทองยังเดินเข้าหาแม่โดนกระโหมเบี่ยงล็อกลงไป ไก่ทองต่อยทับต่อยขวาวงใน ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา ไก่ทองแดงกลาโหมน้ำเงิน กลาโหมถอยออกไปนี่ไก่ทองเป็นผู้เดินหาต่อยเจ้าต่อขวา ไก่ทองต่อยเจ้าต่อขวา กลาโหมกด แม่กดลูกนี้ทำอะไรไม่ได้กรรมการแยกออกมา ไก่ทองยังเดินเข้าหา สายนั้นต่อยขาต่อยอุ้ย กลาโหมต่อยซ้ายต่อยขวาถอยออกไป ไก่ทองยังเดินเข้าหาเข้าวงใน หมดยกที่สามมาดูที่สาม
รางวัลดุเดือดแม่กรรมการเนี่ยมีเซนส์ดีมาก รางวัลดุเดือดยังรออยู่บอกว่าอย่างนั้นครับแม่สุดยอดครับสุดยอดอย่างนี้ก็เรียกว่าเซนส์ครับ สุดยอดนะ1-2 ลำตัวโดนเป็นลง โดนเป็นลงครับเป็นเกียรติดูนะฮะต่อยลำตัว โดนเต็มๆจะทำให้หมดทำให้ปากเขียวได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับดูครับดูนะฮะนี่แหละครับยุ่งไหมเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเสียงเชียร์เอาแล้วเป็นยังไง อยู่ได้ไหมต่างคนต่างโดนมีสิทธิ์ของอายะไหม1 2ตู้มเอาตู้มเอานี่ไงนี่ไง โอ้โหครับ อ่อนน้ำอ่อนนมอ่อนเนื้อมีสิทธิ์กับบุรีรัมย์ไก่พึ่งได้โอ้ยโดนไปครับไก่ทองโดนเหมือนกัน ดูละเดินเหลือเกินครับเดินเหลือเกิน1 2โดนเหลือเกินครับเดินทำให้คู่ต่อสู้ตกใจได้ดูนะ ตีตี ตีแม่นะ เสียงแรงเชียร์เอาขอแรงเชียร์จากพี่น้องชาววัดแหลมดังๆหน่อยเร็ว แรงเชียร์เยอะเหลือเกินครับดูนะ ไก่ทอง1 2อย่าหมดอย่าเหี่ยวอย่ายุบอย่าย่น นี่นะครับมหรสพทุกประเภท เก็บฉากไปหมดแล้วครับ เหลือเฉพาะมวยไทยดูลำตัวอีกแล้วโดนอีกแล้วอยู่ไหน โอ้โหหมัดพระเจ้าจริงไหมดูครับดูครับ หันศอกสู้ดูนะไม่สะทกสะท้านโอ้ยลำตัว โอ้โอ้โดนอีกแล้วยุ่งไหมดูครับดูครับ โอ้ย เอาแล้วเสียงแรงเชียร์มาแล้วเร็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 ว โอ้ยลำตัวแล้ว หันศอกสู้เดินครับเหมือนเดิมครับ เหนียวละหันทรายก็มาด้วยโอ้ ฮะเริ่มแล้วครับเอาแล้วนิ้วเทวดาเริ่มแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่เอาแล้วครับอย่าพิประมาทตี เอาละยุตีตีเอาแล้วเอาละทุกอะไรก็เกิดขึ้นได้ เห็นไหมล่ะฮะ เอาแล้วเร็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 วต่อเนื่องเร็วเร็วเร็ว อยู่ไม่ติดแล้วอ๋อนี่แหละครับหมัดมวยกล้วยปิ้ง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แรงเอาขอเสียงแรงเชียร์จากวัดแหลมดังๆหน่อยเร็ว เอาหน่อยเชียร์หน่อย กดจบกดจบโอ้โห นี่แหละครับ ถ้าท่านเห็นว่ามวยคู่นี้ น่าจะเป็นคู่ที่ดุเดือด น่าจะเป็นคู่ที่สนุกที่สุดพี่น้องครับอย่าไปขี้เหนียวเสียงปรบมือครับ ปรบมือดังๆให้กับยกสุดท้ายมวยคู่นี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ แม่
ถอดเลย ไก่ทองมีอะไรก็ถอดให้หมดเลยสร้อยอะไรก็ถอดหมดเลย
เอามาฝากพี่ยุทธ
มันจะหนักยกสุดท้ายเอาดินะ
ดูนะฮะอย่ากระพริบตาครับยกสุดท้ายแล้วโอ้ น้ำใจนักกีฬาหรือเปล่าครับดูนะฮะ ไอ้โอ้ มารยาทสุดยอดนะครับ พี่น้องครับ เอาขอเสียงแรงเชียร์ดังๆหน่อยเร็ว
ไม่ไหวครับพี่น้องครับไม่ไหวครับ นี่นะฮะ นี่คือความพยายามของเขานะครับ แพ้ชนะพี่น้องครับน้ำใจนักกีฬาเรามาดูไกรทองครับมีน้ำใจครับพี่น้องครับช่วยกัน safety first ครับปฐมพยาบาลก่อนนะครับ นี่แหละฮะหมัดมวยกล้วยปิ้งน้ำใจที่มาจากศักดิ์ชาตรีข้ามฝั่งมาจากละหานทรายกระทางบ้านผมเหมือนกันนะ นี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้พี่น้องครับ อย่าไปยึดติดนะให้กำลังใจกันนะครับ ฮะ โอ้โห วันนี้เขาได้ฉลองจริงๆครับหลวงพี่จำลองฮะ สุดยอดนะฮะ ค่าตัวรับเต็มๆเลยวันนี้ โอ้นะครับพี่น้องครับนี่แหละฮะ
หมอ